สวัสดีครับ วันนี้เล็ก จะไปไหนครับ เล็กจะไปให้อาหารช้างครับ นี่ เลย
ครับขึ้นมาเลยครับ
ไปเลย
นี่ขึ้นมาหาตา
ไปหาตานะอเล็กเออ
นี่มาขึ้นมานี่ขึ้นมาเลยนี่จับนี่จับป้อนเขาเลยนี่แม่นเอาเลยนี่โอเคไม่ต้องกลัว
เอาอเล็กให้สิ
ป้อนเลย
อเล็กป้อนเดี๋ยว
ป้อนไหนเนี่ยเห็นไหมนี่เอาเลย
เอาเร็ว
ขึ้นเลยขึ้นมาเลยเออหยิบไปเลย นั่นแหละอยู่ตรงนี้
โอ้โห อ่ะ
แบบนี้ก็ได้พ่อ
ป้อนเลยให้มือหยิบเลยเนาะ
ยื่นให้ยื่นให้ ยื่นให้ โอ้โห
เดี๋ยวยังไม่ได้ป้อน
ป้อนเลย
อ้าวอเล็กยื่นให้ดีๆครับ
กินได้ กินได้
ไม่ต้องกลัวเห็นไหมตาบอกว่า พี่เขาใจดี
ใจดี
อืม